ง่ายๆนะคะเคล็ดลับในการดูแลส้นเท้า นอกจากการแช่น้ำอุ่นแล้วก็หาครีมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์เยอะคุณแนนผลิตภัณฑ์ทาส้นเท้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็ลองไปหาซื้อกันมาดูนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
แล้วก็ดูแลวันละครั้งสองครั้งก็ยังดีนะคะ
ใช่ค่ะ บางคนนี้ตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงข้อเท้าเป๊ะมาก ลืมบริเวณเท้าซึ่งสำคัญที่สุด
แตกละเอียดเลย
คุณพลอยลองคิดดูสิว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเจอศึกหนักตลอดเลยนะเท้าเราอ่ะ
เออใช่
ตอนเด็กๆดิฉันไม่เคยล้างแบบดูแลเลยนะ
ค่ะ เป็นอย่างดีใช่ไหม
พอโตขึ้นมาก็ต้องดูแลนิดนึงค่ะ มันจะได้แบบครบสูตรสงสารเขาใช้งานหนักก็ต้องดูแลเขานิ่ดนึงนะคะอ่ะช่วงสุดท้ายของเราค่ะวันนี้ก็แน่นอนนะคะ
ใช ค่ะ
เราจะมีเรื่องราวที่เป็นส่วนเสริม หรือว่าเพิ่มความรู้ให้กับคุณผู้ชมนะคะกับ Health Plus นั่นเอง เมื่อตอนช่วง News Check Up เราได้พูดถึงเรื่องของการแพทย์ผสมผสานแนวใหม่ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณกุ๊กกฤติกาก็เลยขออาสาค่ะ จะพาเราไปเจาะลึกเรื่องราวนี้กันให้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาจะเจอกันอีกครั้งนะคะในช่วงเวลาของ Health Plus ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาพบเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะเรื่องของ Cell Therapy ค่ะพาคุณผู้ชมมาที่ Revitalize นะคะที่นี่เนี่ยมีการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับแพทย์แนวใหม่นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นการแพทย์แบบผสมผสานน่าสนใจอย่างไร Cell Therapy หลายคนเคยได้ยินมาแล้วนะคะวันนี้เราจะมารู้จักคำคำนี้เนี่ยกันมากขึ้นค่ะเราจะมีผู้ที่จะมาให้คำแนะนำเรื่องนี้นะคะแน่นอนที่สุดว่าต้องเป็นคุณหมอแน่นอนนะคะก็อยู่กับเราแล้วในช่วงเวลานี้นะคะนั่นก็คือแพทย์หญิงบุญธิดาเจริญสวัสดิ์นะคะเป็นแพทย์ประจำ Revitalize นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือดรปีเตอร์เครเมอร์นะคะท่านก็เป็นผู้ริเริ่มและก็ก่อตั้งคำว่าเซลล์บำบัดด้วยนะคะเดี๋ยวลองไปฟังดูนะคะว่าเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผู้เชี่ยวชาญเราเป็นชาวต่างประเทศนะคะวันนี้เพื่อที่จะให้เข้าใจเรื่องของ Cell Therapy อย่างชัดเจนเนี่ยวันนี้ก็ให้คุณหมอแจนขออนุญาตเรียกคุณหมอแจนช่วยอธิบายให้ฟังเพราะว่าจะเป็นศัพท์เทคนิคทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
เริ่มถามเรื่องของ Cell Therapy กันก่อนเลยคุณผู้ชมถามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะว่า Cell Therapy คืออะไรคะ
First question,
Okay.
um, can you explain briefly what is cell therapy?
Oh, finally, cell therapy is energy medicine. In case we inject a cell, a live cell, we inject energy, we inject information, because the cell is, is a light container, is an energy container.
ค่ะ
เพราะว่าเซลล์นะคะทุกทุกทุกส่วนในร่างกายเนี่ยประกอบขึ้นโดยเซลล์แล้วก็
ค่ะ
เพราะว่าเซลล์เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ
ค่ะ
การใช้ cell therapy หมายถึงว่าการใช้เซลล์เพื่อรักษาเซลล์ด้วยกันเป็นการพูดง่ายๆว่า รักษาความเสื่อม
ค่ะ
แล้วก็โรคโดยใช้เซลล์สู่เซลล์ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือตัวของ Cell Therapy นี่คือความหมายนะคะที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ต้องถามเพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าเราอยากจะลองใช้วิธีการที่หลายคนพูดถึงก็คือ Cell Therapy ซึ่งเป็นแพทย์แนวใหม่หรือว่าแนวทางที่ที่น่าสนใจตรงนี้เนี่ยนะคะ หลายคนก็อยากรู้ว่าประวัติที่มาเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรลองถามดรปีเตอร์ให้สักนิดหนึ่งได้ไหมคะค่ะ
Um, how long has the cell therapy been around? Can just can you just tell us briefly the, the history of it?
Oh, yeah, yeah, okay, since a long time. The cell therapy was invented or found in the thirties, in the thirties, and, um, and my teacher uh, learned the cell therapy from the inventor of the cell therapy, Mister Paul Niehans, Doctor Paul Niehans, and, um, and I learned the whole thing from him. So meanwhile, personally, we have experience uh, for twenty years, and finally more than forty.
Cell Cell Therapy เนี่ยก็คือมีมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ คนที่คิดค้นเนี่ยก็คือเป็นดรนีฮาน ซึ่ง ใช้ Cell Therapy เนี่ยรักษามนุษย์สำเร็จเป็นคนแรกนะคะ คุณครูของดรเครเมอร์เป็นลูกศิษย์โดยตรงของดรนีฮานนะคะ แล้วก็สถาบันนี้ก็โดนก่อตั้งแล้วก็ practice Cell Therapy มามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
อืมก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจ
นะคะ ค่ะ
เรื่องนี้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นคงจะบอกได้ว่าขั้นตอนถ้าพูดถึงคำว่า Cell Therapy เนี่ยจะมีขั้นตอนวิธีการอะไรยังไงบ้างคะ
Can you explain to us um, the cell therapy preparation?
Uh, okay, um, we get the fetus, the, or we take the unborn fetus of a sheep, and then, um, okay, and then we prepare the tissue, and then we destroy the tissue down to cell level to and bring it in a solution, and then we can inject the cells.
And we actually separate the tissue into organs or?
You can, you can use any type of organ, and, um, by a special device, the tissue will be destroyed. So down to the cell level, so you will get cells.
ขั้นแรกก็คือเขาจะเอาลูกแกะนะคะที่ยังไม่ได้เกิดเป็นแกะที่พูดง่ายๆว่าเขา เลี้ยงขึ้นมา
อยู่ในท้องอ่าฮะค่ะ
ค่ะเลี้ยงขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อเพื่อเพื่อทำ cell therapy เนี่ยนะคะแล้วก็ ถึงเวลาพอถึงได้อายุที่กำหนดไว้ก็คือจะเอาเซลล์คือง่ายๆว่าเอาลูกแกะนั้นออกมาแล้วก็สกัดเอาเซลล์
ค่ะ
ออกมาใช้นะคะก็ตรงนี้ก็คือสกัด
ค่ะ
down ที่เขาหมายถึงว่า down to the cell level หมายถึงว่าเอาตัวเซลล์จากอวัยวะนั้นๆเลยนะคะออกมาแล้วก็
อืม ค่ะ
ทำให้มันเป็นของเหลวที่สามารถฉีดเข้าไปในร่างกายได้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนวิธีการนะคะ ก็ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็ผ่านการศึกษามายาวนานทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ให้คุณหมอแจนให้บอกเล่าเรื่องราวให้คุณผู้ชมเข้าใจสักนิดนึงถามดรปีเตอร์สักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คนอยากรู้กันมากวิธีการอะไรต่างๆเราเข้าใจแล้วแต่ความปลอดภัยมีมากน้อยขนาดไหนคะ
Is the cell therapy safe?
Yes, it cell therapy is very safe. Yeah, because in case you use the unborn fetus, there will be no antigenicity. So that's why the cell therapy is safe and um, yeah, and improved since a long time.
And why why is it why is it that we actually use sheep, not other animals?
Oh, it's by tradition. <laughs> You can use finally any, any unborn animal.
โอเค
ค่ะ
ที่เราใช้ลูกแกะที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เกิดนะคะเป็นเพราะว่า เพราะว่าตอนที่เขาอยู่ในท้องเนี่ยเขาจะไม่มีเชื้อโรคหรือก็ไม่มีเพราะอยู่มันโดนโตขึ้นมาด้วยในที่ในใน lab ที่เขา control ทุกอย่างสิ่งแวดล้อมทุกๆอย่างนะคะก็จะไม่มีเชื้อโรคแล้วก็จะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยไม่มีเรียกว่าฉีดเข้าไปไม่ได้มีการต่อต้านอะไรจากเกิดขึ้นจากร่างกาย
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของวิธีการเนี่ยก็ก็เลยอธิบายได้ว่าปลอดภัย
ความ ปลอดภัยมากค่ะ
นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมคงจะให้ความสนใจนะคะนี่คือช่วงเวลาของ Health Plus นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านเลยนะคะทางนี้ก็คือแพทย์หญิงบุญธิดาเจริญสวัสดิ์นะคะอีกท่านหนึ่งดรปีเตอร์เครเมอร์นะคะ Thank you ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะหมดเวลาที่น่าสนใจนะคะของ Health Plus กันแล้วค่ะคุณผู้ชมกลับมาจะเจอกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะกันได้ในช่วงต่อๆไปนะคะวันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะเราอยู่กันที่ Revitalize นะคะที่นี่ก็มีอะไรที่น่าศึกษาแล้วก็ค้นคว้ามากมายคุณผู้ชมที่สนใจก็อาจจะลองแวะเวียนมาสอบถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่นี่ก็ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณกุ๊กกฤติกาด้วยนะคะ ที่พาพวกเราและคุณผู้ชมไปรู้จักกับการแพทย์ผสมผสานแนวใหม่ แต่ยังไม่หมดแค่นี้อันนี้เพิ่งเป็นบทที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีตอนต่อๆไปก็อย่าลืมกลับมาติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนจะลากันไปก็ยังมีสิ่งดีๆที่อยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมอีกนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมการสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของโรคฮิตในศตวรรษที่สองพัน เอ่อในปีพศสองพันสิบแบบนี้ค่ะ
อ่าต้องบอกเลยว่าคนเมืองนี่มีโรคหลายโรคแต่จ่ริงๆเนี่ยฮิตมันต้องดีแต่อันนี้ฮิตแล้วไม่ดีนะคุณไม่ควรจะเกาะกระแส
ใช อ่าเป็นเป็นโรคที่คนเป็นกันบ่อยๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอย่างเช่นอะไรถ้าคนเมืองก็ต้องปวดหัวเอออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไมเกรนอย่างนี้หรือว่าปวดหลังเรื้อรังสำหรับคนที่นั่งทำงานหน้าคอมมากๆเนี่ยนะคะก็มีงานสัมมนาเพื่อสุขภาพค่ะร่วมฟังที่สำคัญฟรีค่ะคุณแนนในหัว้ข้อสัญญาณเตือนภัยเข้าข่ายโรคฮิตของคนศตวรรษ
อ่า ค่ะ โอ
สองพันสิบ นะคะก็จะเป็นการสัมมนาโดยแพทย์อายุรเวชจากดรแคลร์คลินิกซึ่งเป็นศูนย์รักษาไมเกรนแห่งแรกในไทยนะคะแล้วก็ยังมีหัวข้อปวดหลังเรื้อรังรักษาไม่หายตอบโจทย์ได้ด้วยเทคโนโลยีแบบดิจิทัลนะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมฟังการสัมมนานี้ได้นะคะที่วันที่
ค่ะ อื ม ค่ะ
ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะมีสองรอบค่ะคุณแนน
ค่ะ
รอบแรกคือ สิบโมงครึ่งจบรายการเราพอดี
อ่า
สิบโมงครึ่งจนถึงเที่ยงอ๋อแต่เป็นวันเสาร์เนาะแล้วก็รอบที่สองนะคะบ่ายสองโมงจนกระทั่งถึงบ่ายสามโมงค่ะที่ห้อง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสาม ชั้นหนึ่ง Life Center ที่อาคาร Q House สวนลุมพินีนะคะก็ที่อยู่บริเวณแยกสาทรค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเราก็เคยพาไปดูหลายๆคลินิกนะคะที่ Life Center ก็มีอะไรน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะใครว่างๆก็อย่าลืมไปย้ำอีกที
ใช่
ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ
ใช่ค่ะห้องหนึ่งหนึ่งสาม ชั้นหนึ่งนะคะที่ Life Center ค่ะ
เอาล่ะครบถ้วนแล้วค่ะสำหรับ TNN Time for Health ของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนจากการต้องขอบคุณสถานที่สวยเก๋ของเราดูดีแบบนี้บางกอก Natural Spa สนใจก็แวะมาให้รางวัลตัวเองกันได้ทำสปาจะมานวดจะมาผ่อนคลายก็ได้เลยนะคะอยู่ถนนพัฒนาการระหว่างซอย
อืมใช่
สามสิบ กับ สามสิบสอง ค่ะ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้คุณแนนกัญญาดาและดิฉันพลอยสุชาทิพย์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากเป็นหมอ มาเตรียมสมองติวเข้มกับโครงการ Peptein Genius Generation ที่ peptein genius dot com.